เชิญทุกท่านนะคะมาร่วมก็คือวันที่ สิบ มกราคมนะคะ วันที่ เก้า มกราคมเนี่ยเราตั้งไว้ว่าจะเป็นรอบเข้มข้นหรือรอบก่อนอวิชชา แต่ว่าเราพอดีได้ฤกษ์ที่ดีในการเปิดสถาบันคือวันที่ สิบ มกราคม ฉะนั้นวันที่ เก้า เนี่ยดิฉันก็ยังคงสอนที่นี่อยู่ ในขณะเดียวกันทีมงานก็จะมีการเตรียมงานที่จะเปิดสถาบันพาตัวใจกลับบ้านตามประเพณีพิธีกรรมนะคะ จะมีการเนี่ยนิมนต์พระมาสวดมนต์แล้วก็ฉันเพลนะคะ ฉะนั้นก็ขอถือโอกาสนี้เนี่ยเอ่อเชิญชวนนะคะลูกศิษย์แล้วก็ผู้สนใจนะคะทุกท่านขอให้มาเยี่ยมชมสถาบัน แต่ขอนิดนึงว่าขอให้ช่วยติดต่อกับทางสถาบันด้วยนะคะเอ่อ ศูนย์ แปด หก หก หนึ่ง ศูนย์ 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 หนึ่ง นะคะ เพื่อเราจะได้เตรียมอาหาร เราจะมีซุ้มอาหารอะไรต่ออะไรเนี่ยต่างๆ แล้วก็หลังจาก สิบ มกราคมแล้วอาทิตย์ต่อไปนะคะ ดิฉันจะทำทั้งเสาร์อาทิตย์เลย คือรายการนวดสมาธิ นะคะ นวดสมาธิเนี่ยเราจะ เอ่อ ดิฉันจะพยายามเนี่ยหาหมอนวดเนี่ยที่เก่งๆสัก ห้าหก คน แล้วโปรแกรมนี้เนี่ยเราจะช่วยทั้งหมอนวดแล้วก็ช่วยหาทุนเข้าสถาบันนะคะ จะมีการจองนะคะที่จะมารับบริการนวด แล้วดิฉันก็จะมีการให้ดูคลิปเนี่ยว่าคุณจะต้องทำตัวอย่างไรในขณะที่กำลังรับบริการนวด คุณจะทำสมาธิอย่างไรนะคะ เราก็จะรายการนี้เนี่ยก็อาจจะใช้ห้องนี้แล้วก็จอตรงนี้เนี่ยก็จะอธิบายให้คุณรับรู้ว่าในขณะที่คุณกำลังเนี่ยรับบริการสมาเอ่อนวดเนี่ยนะคะ คุณจะต้องทำใจอย่างไร ทำอะไรแต่อะไรอย่างไร ซึ่งตรงนี้จะเป็นประโยชน์มาก เพราะว่าเมืองไทยเนี่ยเป็นบ้านเมืองเดียวนะคะ ที่มีหมอนวดที่สามารถเนี่ยนวดได้ดีไม่เหมือนกับชาติอื่น และเป็นวัฒนธรรมที่ดีมากที่ดิฉันเนี่ยเขียนตั้งแต่ในหนังสือเล่มแรกนะคะ เอ่อ เรื่องใบไม้กับมือเดียวเนี่ยว่าเรื่องนวดเนี่ยสามารถทำเป็นวัฒนธรรมสติปัฏฐาน นะคะ เป็นวัฒนธรรมสติปัฏฐาน วัฒนธรรมที่สามารถเนี่ยสร้างสังคมเนี่ยอริยะเนี่ยได้อย่างง่ายดายเลย แล้วมันเป็น signature ของคนไทยจริงๆนะคะ ฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ยดิฉันต้องการที่จะทำอย่างเป็นกิจลักษณะ ฉะนั้นวันที่ วันที่เท่าไหร่ก็ไม่ทราบ หลังวันที่สิบนะคะ เอ่อ อาทิตย์ต่อไปเสาร์อาทิตย์หลังวันที่สิบมกรานะคะ เราจะทำทั้งสองวันเลยนะคะ ฉะนั้นใครที่ อยากจะรับบริการนวดสมาธินะคะ ขอให้จองเข้ามานะคะ อาจจะมีแค่ครึ่งชั่วโมงกับหนึ่งชั่วโมง เพราะว่าถ้าเราจะได้เอ่อ นะคะ ให้บริการเนี่ยได้มากขึ้น แล้วถ้าเราสามารถหาหมอนวดเนี่ยได้สักสิบคน แล้วก็สามารถให้บริการเนี่ยได้มากขึ้น แล้วก็ในอนาคตเนี่ยเอ่อตารางของเรานะคะ ในสถาบันพาตัวใจกลับบ้านเนี่ย ก็จะมีรายการของการนวดสมาธิเนี่ย เราจะเอ่อ กำหนดรายการนี้รายปีเลย ซึ่งก็จะเป็นกิจกรรมหนึ่งที่ถาวรของสถาบันพาตัวใจกลับบ้าน นะคะ แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยใครที่มีความสามารถอะไรนะคะ อย่างวันนี้เนี่ยดิฉันดีใจมากเลยที่ได้เจอคุณเล็ก เพราะว่าดิฉันเองตื่นขึ้นมาก็ต้องเล่นโยคะนะคะ ห้าสิบ นาที จากนั้นก็ไทเก๊กนะคะ ยี่สิบ นาทีต่อด้วยสมาธิ ฉะนั้นมันก็เลยเหมือนกับเป็นธรรมะจัดสรรนะคะ ที่วันนี้เนี่ยคุณดอยคุณเล็กนะคะ ดิฉันคุณเชอรี่เนี่ยได้มาเจอกันอย่างนี้เนี่ยมันเป็นสัญญาณที่ชัดเจนมากเลยว่าโลกเรากำลังเปลี่ยนมิตินะคะ ขึ้นไปสู่มิติที่ห้าเนี่ยอย่างแท้จริงเลยนะคะ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยที่มันเคยยากแต่กลับกลายเป็นเรื่องง่ายคนทั้งหลายเนี่ยนะคะ มาเจอกันโดยไม่ได้นัดหมาย <laughs> นะคะ วันนี้ดิฉันก็ได้เจอลูกศิษย์ที่ไม่เคยเจอมา สิบห้า ปี บอกว่าคุณอย่างคุณครู่นี้ใช่ไหมคะ อบรมกับดิฉันเนี่ยที่คลอง คลองอะไรนะ คลอง สิบห้า อันนั้นเมื่อ สิบห้า ปีก่อนนะ นะคะ สิบห้า ปีก่อนเนี่ย ถ้าไม่มาแนะนำตัวให้รู้จักก็คง ก็คงจำไม่ได้หรอกนะคะ ค่ะ ฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็เป็นสัญญาณที่ ที่ดีมากนะคะ แล้วก็เป็นการต้อนรับการเปิดตัวเนี่ยของสถาบันพาตัวใจกลับบ้านเนี่ยเป็นอย่างดีเลย ฉะนั้นในในอนาคตนะคะ สถาบันนี้เนี่ยไม่ได้แค่จำกัดว่าเราจะต้องนะคะฝึกแต่เรื่องพาตัวใจกลับบ้าน เราจะทำทุกสิ่งที่อยู่ในขอบของการฝึกสติปัฏฐานนะคะ อย่างเช่นเรื่องโยคะ เรื่องไทเก๊กเนี่ยอันนี้ใช่ละ เรื่องนวด เรื่องการทำอาหาร เรื่องการวาดภาพ ตรงนี้เนี่ยก็เป็นตัวอย่างที่เรานั่น เอ่อ ได้ ได้ทำกันแล้วนะคะ แล้วนอกจากนั้นเนี่ยถ้าใครมาเข้า เข้าคอร์สของดิฉันนะคะ เอ่อ รอบก้าวหน้า ซึ่งดิฉันเนี่ยได้จัดไปแล้วเมื่อสองอาทิตย์ก่อนเนี่ยนะคะ ลูกชายเนี่ยล้อดิฉันว่า you are using cheap labor mom <laughs> cheap labor หมายความว่า <laughs> ใช้แรงงานที่มันถูก เพราะว่า เพราะว่าดิฉันเนี่ยได้ให้ผู้เข้าอบรมนะคะ ทำงานบ้านค่ะ ทำงานบ้านนะคะ เช็ดถูปัดกวาดล้างห้องน้ำอะไรต่ออะไรทุกอย่าง แปลว่า แต่ว่าทุกกิจกรรมที่พวกเราทำลงไป ล้วนเป็นกิจกรรมที่เอาสติมาปักที่ฐานทั้งสิ้นนะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะ ซึ่งจะต้องเป็นวิถีชีวิตนะคะ ที่สังคมอริยะเมตยานนะคะ ที่จะ จะต้องเกิดในอนาคต ฉะนั้นสิ่งที่คุณดอยกำลังทำ สิ่งที่ดิฉันกำลังทำ สิ่งที่คุณเอกชัยหรือคุณเล็กเนี่ยกำลังทำนะคะ ล้วนแต่เป็นจิ๊กซอว์กลุ่มใหญ่ๆนะคะ ที่ต่างคนต่างทำ แต่ในอนาคตเนี่ยจิ๊กซอว์กลุ่มใหญ่ๆเหล่านี้เนี่ยมันจะมาประสานกันเป็นชุมชนใหญ่ นะคะ ซึ่งดูภาพที่คุณดอยเนี่ยให้นำขึ้นมาให้ดูนะคะ มันเท่ากับสร้างความหวัง สร้างความหวังนะคะที่ที่สวยงามให้เราเนี่ยรู้สึกใจชื้นว่ามีกลุ่มคนที่เขาเริ่มแล้วนะคะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยแต่ละคนก็ทำหน้าที่ของตัวเองไปรวมทั้งพวกเราทุกคนที่นั่งในที่นี้ในห้องนี้ที่สถาบันพาตัวใจกลับบ้านรวมทั้งทุกท่านที่อยู่ที่บ้านนะคะดิฉันเชื่อเหลือเกินว่าใครที่มาเกิดในยุคนี้เนี่ยล้วนมีหน้าที่ของตัวเองทั้งสิ้น หน้าที่ที่ตัวเองต้องทำนะคะหน้าที่ของคุณเนี่ยอาจจะหมายถึงการเนี่ยส่งหนังสือนะคะสักเล่มหนึ่งเนี่ยต่อไปให้อีกคนหนึ่งแต่คนนั้นคุณอาจจะคิดว่าเขาไม่อ่านแต่อย่าคิดอย่างนั้นนะคะเพราะคนนั้นเนี่ยเขาอาจจะเป็นสะพานบุญให้คนที่สามที่สี่นะคะแล้วอาจจะเป็นคนที่สี่ก็ได้ที่เขาอาจจะมี impact ต่อคนร้อยคนพันคนตรงนี้เราไม่รู้นะคะแต่ขอให้ทำเนี่ยอย่างที่คุณดอยพูดนะคะทำออกจากใจโดยไม่ต้องคิดมากอย่าไปนั่งคิดเหตุผลว่าเออเขาไม่อ่านฉะนั้นฉันไม่ให้เขาถ้าคุณอยากทำทำไปเลยเพราะเราไม่รู้ นะคะว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยหนังสือเล่มนั้นเล่มเดียวนะคะมันจะมี impact ต่อคนที่สามที่สี่ที่ห้าอย่างไรเราอาจจะเป็นคนที่ห้าที่มี impact เนี่ยต่อคนครึ่งโลกใครจะรู้นะคะฉะนั้นอยากจะให้ทุกคนนะคะมีกำลังใจว่า ตอนนี้เนี่ยโลกของเรากำลังเปลี่ยนมิติแล้วก็ทุกอย่างเห็นได้ชัดเจนเนี่ยมากขึ้นถ้าใครสังเกตนะคะเวลาเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยวิ่งเร็วมากแต่มาถึงตอนนี้วิ่งช้าลงละ ลองสังเกตนะคะเวลาเนี่ยแต่ละวันเนี่ยมันวิ่งช้าลงก่อนหน้านั้นเนี่ยยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยวิ่งอย่างนี้ เนาะเนี่ยยี่สิบสี่ชั่วโมงก่อนหน้าที่จะวิ่งเร็วนะมันก็อย่างนี้นะคะพอมันวิ่งเร็วเนี่ยมันวิ่งอย่างนี้แต่ตอนนี้เนี่ยมันวิ่งออกมาอย่างนี้อีกลองสังเกตนะคะมันช้าแล้วก็แล้วก็มันรวนด้วย มันรวนรวนในลักษณะที่ว่าคุณอาจจะคิดถึงเรื่องเก่าๆที่คุณไม่เคยคิดมาก่อนนะแต่จู่ๆเนี่ยมันโผล่ขึ้นมายังไม่มีปลีมีขลุ่ยแล้วเรื่องนั้นไม่เห็นไม่ได้ว่าสลักสำคัญอะไรทั้งสิ้นมันเหมือนกับว่าไทม์ไลน์เนี่ยมันเกิดอะไรบางอย่างเนี่ยที่เกิดขึ้นที่มันรวนความฝันก็อีกเช่นกันอาจจะชัดเจนเหมือนกับว่าเราไปด้วยตัวเองพวกนี้มันเกี่ยวข้องกับเรื่องไทม์ไลน์ทั้งสิ้นซึ่งเนี่ยคุณดอยก็ได้บอกแล้วนะคะว่าไทม์ไลน์ของเราตอนนี้เนี่ยมันเปลี่ยนแปลงแล้วนะคะแล้วก็ชาวโลกก็ได้ต้องเปลี่ยนมิติถ้าคุณไม่เปลี่ยนมิติตามนะคะคุณจะมีปัญหามาก ปัญหาทั้งทางด้านสุขภาพกายและสุขภาพใจเพราะว่าความถี่ของขันธ์ห้าในมิติที่สามเนี่ยเป็นความถี่ต่ำในขณะที่มิติที่ห้าเป็นความถี่สูงฉะนั้นคุณจะต้องปรับขันธ์ห้าของคุณน่ะร่างกายจิตใจของคุณเนี่ยให้มันได้ระนาบเดียวกับนะคะของมิติใหม่ฉะนั้นงานที่พวกเราทำทั้งหมดนะคะล้วนเสริมทั้งสิ้นที่จะช่วยให้เนี่ย นะคะชาวโลกเนี่ยนะคะเปลี่ยนมิติเนี่ยได้อย่างราบรื่นแล้วก็ไม่เจ็บปวดนะคะไม่มีปัญหาจนเกินไปแต่ถ้าใครยังไม่ยอมเปิดใจกว้างไม่ยอมรับฟังไม่ยอมเรียนรู้เนี่ยเขาจะมีปัญหามากเลยมันจะรวนทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจ นะคะฉะนั้นดิฉันก็เลยอยากจะขอประชาสัมพันธ์นะคะเรื่องนี้ไว้